เฮียโหดอยู่ไหมเนี่ยเฮียโหด
อ่ะ
เฮียทำไมอ่ะ
มาทำไม
อืมนุ่มมากครับ
จะบอกว่าเส้นอ่ะเหมือนอุด้งเหมือนเส้นญี่ปุ่นเออเพิ่งเคยกินครั้งแรกครับเนี่ยไอติมมะพร้าวสายใจที่เด็ดอยู่ที่ไหนครับ
ใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้ค่ะ ไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่สารกันบูด
สวัสดีครับ อยู่พวกเราในรายการโภชนาเกรียน อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่กันที่ซอยพิพัฒน์ครับผมหรือว่าสีลมซอยสามนั่นเอง
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยสีลมซอยอะไรวะ
ซอยไหนครับ
ต้องซอยสองซอยสอง
อ้าวถนัดนี่เรา
โอ้ย เดินชนกันบ่อยว้าย
นะฮะหนึ่งในตำนานครับผมหนึ่งในสิบร้านทั่วกรุงเทพวันนี้หนึ่งร้านลับสำหรับก๋วยเตี๋ยวหำไหลนะครับ
ไหหลำนี่ขนาดเตรียมแล้วนะ
เออนะฮะหนึ่งร้านลับนะครับผมที่เรียกได้ว่าลือลั่นสถานปัตตภีมากอยู่กันที่นี่ครับผมซอยสามสีลมซอยพิพัฒน์นี่เองแต่ว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมกันร้านนี้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเฮียโหด
อ่ะ อ่านป้าย เฮียโหดเลยเหรอเฮ้ยไปไป
เดินเข้ามานะครับจากต้นซอยนะครับผมประมาณสองร้อยเมตรได้นะครับผมสังเกตง่ายๆครับ เจ็ด สิบเอ็ด
พอเสร็จแล้วเราจะเห็นร้านพิพัฒน์อะไรสักอย่างขาหมูเนี่ย
แต่ไม่ใช่ร้านนี้นะ
ไม่ใช่ร้านนี้
เมื่อเดินเข้ามาครับตรงเซเว่นตรงข้ามเซเว่นจะมีซอยอยู่นะครับมีซอยอยู่เราก็เลี้ยวขวาเข้าไปด้านนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับผมถึงแล้วนะครับร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเฮียโหดนะครับผมอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับป้ายเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเฮียโหดอยู่ไม่รู้เฮียโหดอยู่ไม่ได้เฮียโหดแป๊บนึงนะเรียกเฮียก่อนเฮียไม่ทำงานเลย
อ่ะ อ๋อ อ่ะ
เฮียทำไมอ่ะ
มาทำไม
เฮียทำไมไม่ขายของอ่ะ
ไม่ขาย รอคนมากิน
เฮ้ยนี่มันรีวิวเนี่ยไม่ขายเลยเหรอ
เออขาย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 
โน
นี่นะครับเจ้าของร้านนะครับผมเฮียโหดนะครับแห่งสีลมพิพัฒน์นะครับผมป้ามีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีขนมจีนไหหลำ
อย่างเดียวเลยป่ะครับแสดงว่าแบบไม่ต้องขายอย่างอื่น
อย่างเดียว ไม่ขายอื่น
ขายแต่ก๋วยเตี๋ยวไหหลำอย่างเดียว
ไหหลำอย่างเดียว
ป้ากินของหวานเยอะไปทำไมดุจังเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะร้านนี้เขาดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวหำไหล
ไหหลำ
อ่ะขอบคุณครับ
ไหหลำขนมจีนไหหลำ
ไหหลำ
ไหหลำนะเปิดมากี่ปีแล้วป้า
สามสิบปีมั้ง
สามสิบปีได้ละวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็ดขนาดไหนป้าสั่งให้หน่อยนะ
ได้เอาเลยป่ะ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
เอาหมูเราเนี้ย
เอาหมูหมู มาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมก๋วยเตี๋ยวไหหลำนะครับรอบนี้พูดถูกแล้วไม่เล่นมุก
โอ้ อืม พูดไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
ขนมจีนไหหลำ
ขนมจีนไหหลำ
อ่าคือเส้นมันคล้ายๆขนมจีนแต่มันใหญ่กว่า
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ใหญ่กว่า
ถ้าตอนนี้ก็เรียกว่าอุด้ง
อุด้ง
ของผมเนี่ยเป็นหมู
อันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อครับเกาเหลาเนื้อจะบอกว่ากลิ่นนี่นะหอมละมุนมากเลยอดใจไม่ไหวต้องสั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นบอกมีทีเด็ดทีเด็ดนี่คือ
อืม
กะปิเคย
กะปิเคยเคยเป็นกะปิใช่ไหมครับ
อ่ะ อ่ะเป็นกะปิกุ้งตัวเล็ก
ตอนนี้เป็นอะไร
ตกลงว่าเป็นเคยเป็นกะปิแล้วเป็นอะไรมาก่อนนะ
ๆก็เป็นกุ้งมาก่อน
เอาเป็นกุ้งมาก่อน
อันนี้ที่ร้านนะครับใช้เป็นเนื้อน่องจะมีเอ็นแบบกึบกึบกึบเลยกึบกึบนะนี่นะครับ อืมอืม
นุ่มไหมครับ
นุ่มมากเลยครับแล้วเอ็นนี่ไม่ไม่มีแข็งเลยนะลื่นแบบ
ละลายลงคอ
ละลายลงไปในปากเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองนี่หน่อยทางนู้นเป็นไงทางนู้นเป็นไง
เออ จะบอกว่าเส้นอ่ะเหมือนอุด้งเหมือนเส้นญี่ปุ่นจริงๆผมไม่ค่อยกินไม่เคยกินด้วยซ้ำไปเออเพิ่งเคยกินครั้งแรกครับเนี่ย
อืม
จริงๆผมใส่พวกแบบน้ำส้มอะไรอย่างงี้ก็ได้นะอ๋อผมว่าใส่น้ำส้ม
ได้ แต่พริกป่นที่นี่เผ็ดนะ
ทำไมถึงเผ็ดอะครับ
เราคั่วเอง
อ๋อคั่วเอง
คั่วเอง อืม
เป็นไงครับ
ดีครับโอ้โห
ป้าถามราคาดีกว่าถามเท่าไหร่
ถ้าหมูหกสิบถ้าเนื้อแปดสิบ
อืม อืม
คนขายเนื้อแปดสิบนี่ถือว่าแพงไหมเกรดนี้
ไม่แพงครับไม่แพงครับเพราะเนื้อน่องจริงๆนี่ก็สองร้อยแล้ว
สองร้อยยี่สิบ
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าฝากร้านหน่อยแล้วกัน
ร้านเอ่ออยู่สีลมซอยสามหลังแบงก์กรุงเทพสำนักงานใหญ่สีลม
อ่ะเดี๋ยว
แค่นี้เหรอครับป้าเฮ้ยนี่นี่พื้นที่โฆษณานะป้า
แค่นี้แหละ
ก็มีแค่เนี้ย
อ่าเรียกได้ว่าไม่ได้หากินง่ายๆแล้วรสชาติอย่างนี้นี่นะแล้วราคาขนาดนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่าจริงๆมากินกันมากินกัน
ถูกต้องครับใครกินข้าวและอยากตบหวานร้านนี้เขาก็มีทีเด็ด
เอ้ยมีอะไรมีอะไร
ไอไอศครีมมะพร้าวน้ำหอม
โอ้โห
อืม
เห็นบอกเจ้านี้ดังมากเลยเนี่ยครับ
ใช่
ใช่ใช่เจ้านี้เนี่ยเป็นเจ้าที่แบบชื่อเสียงเรียงนามเขาดีมากเลยนะเดี๋ยวไปดูไอติมเดี๋ยวไปดูไอติม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เจ๊ที่ไหนเนี่ย
เห็นบอกว่าสาวจะมาเสิร์ฟก็เอ้ยมานั่งคุยกันก่อนจะไปไหน
ไม่ไม่สาวแล้วล่ะถ้า
เอาไม่เอา
ถ้าเด็กเชียร์ไอติมขนาดนี้นะ
<laughs> เอา
อ่ะนี่เจ้านี้เขาดังเหมือนกันดังอยู่ที่นี่เลยคู่กับก๋วยเตี๋ยวเฮียโหดนะครับผมไอติมมะพร้าวสายใจที่เด็ดอยู่ที่ไหนครับ
อืม
อ่าเพราะว่าไอติมเรานะคะใช้มะพร้าวน้ำหอมแท้ค่ะไม่ผสมแป้งไม่ใส่สารกันบูดไม่อะไรให้รสชาติมันจะเป็นเชอร์เบตมะพร้าว
อื
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอม
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดแล้วไม่เชื่อ
ใช่ อุ๊ย
ชิมก่อนเลย
ทานแล้วสดชื่นค่ะ
อืม
อืม
อืมอร่อย
ไปอ่ะ
ไอติมมะพร้าวทั่วไปผสมแป้งใช่ไหม
ใช่ มันจะข้นๆเหนียวๆแต่ของเราแบบไม่ได้ใส่เลยใช้น้ำน้ำมะพร้าวเป็นหลัก
อืม อืม
ไอติมน้ำมะพร้าวเลยเหรอ
อืม
เรื่องผมชอบที่เด็ดอย่างนึงคือมันพวกมีโรยถั่ว
อืม
มีพวกใช้เฉาก๊วยมีพวกผลไม้เชื่อม
แล้วมีไอ้นี่ป่ะมีราดนมป่ะไม่ไม่มีป่ะ
มีมีคาร์เนชั่นนิดนึงค่ะมาให้เพื่อความนัว
อ่ามีนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวผมส่งบินไปเก็บคาร์เนชั่นนะครับโฆษณาผ่านพวกเรานะครับ
อ่า <laughs> ครับผม
อร่อยครับอร่อยมากขายยังไง
อันนี้ถ้วยละสามสิบบาทนะคะมีสองลูกแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งได้
อืม
อ่ะฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
อืม
ได้ค่ะสายใจไอศครีมนะคะตั้งอยู่ที่สีลมซอยสามอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเฮียโหดค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่า
อ่ะฝากด้วยนะครับไอติมสายใจแล้วครับแล้วก็เพื่อนผมยังโสดนะครับสามสิบกว่าแล้วนะครับยังขึ้นคานอยู่เลยนะครับใครว่างอยู่ติดต่อเลยครับสวัสดีครับ
เออ <laughs>